หรือว่าไม่เคลมคะ
ยังไม่มีการแจ้งใดๆเลยอะครับผม ตอนนี้ก็คือต้องขออนุญาตแจ้งอย่างนี้เนาะเราติดตามสองทางนะหนึ่งปลายทางกับต้นทางปลายทางนี่จะเป็นลูกสาวส่วนผมเป็นต้นทางนี่ก็คือแม่เป็นคนส่งผมเป็นคนติดตามเรื่องให้คุณแม่นะฮะ
ค่ะ
ครับขออนุญาตแล้วกันนะผมขออนุญาตบันทึกเสียงไว้เป็นข้อมูลแล้วกันว่าผมได้มีการติดตามเรื่องแล้วกันเนาะเผื่อผมจะไปคุยกับผู้จัดการที่สาขาสุโขทัยหรือว่าไปเอ่อหาหาอะไรที่มันได้รับการตอบรับเพราะมันเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ตรงนี้ก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่แจ้งข้อมูลยังไงไปบ้างคะ
วันนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้อมูลวันนั้นที่ผมโทรนะผมโทรไปที่ call center นี่แหละนะครับผมประมาณเมื่อวันที่สามตุลาครับผมนั่นล่าสุดเขาบอกว่าส่งเรื่องไปที่นครสวรรค์เดี๋ยวนครสวรรค์เขาดำเนินการให้ค่ะเขาแจ้งผมเท่านั้นผมก็เลยบอกว่าวันนั้นผมจำได้ว่าผมโทรไปวันจันทร์หรือวันอังคารถ้าเกิดไม่มีการติดต่อกลับประมาณสักวันศุกร์ผมจะติดต่อกลับแต่ผมก็ไม่ได้ติดต่อกลับไปนะเพราะผมก็ทำงานเกี่ยวกับพวกบริการเหมือนกันก็เลยพอเข้าใจอยู่แต่นี่ก็คือมันเริ่มต้นเดือนใหม่อีกแล้วนะครับผมเราก็เลยขออนุญาตติดตามหน่อยซิว่าสรุปมันเป็นยังไงเรามีโอกาสได้คืนไหมหรือว่ายังไงครับ
เพราะว่าถ้าดูจากสถานะบิลล่าสุดณตอนนี้อะค่ะ
ครับ
ก็คือสถานะบิลปิดจบว่าไม่รับเคลม
ไม่รับเคลมอะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะอะไรยังไงอะครับทำไมไม่เห็นมีการแจ้งเพราะอะไร
ตรงนี้อันนี้เอ่อถ้าถ้าทาง call center ก็คือจะเห็นจากแค่สถานะหน้าบิลซึ่งจะยังไม่ทราบว่าเหตุผลในการที่ไม่เคลมคืออะไรเดี๋ยวตรงนี้ก็คือจะต้องสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงอีกทีหนึ่งนะคะ
อย่างนี้เอ่อ call center ให้คำแนะนำผมได้ไหมว่าผมต้องติดตามยังไงว่าเอ๊ะเพราะว่าเรื่องอะถ้าเกิดเป็นต้นเรื่องแล้วกันเนาะพนักงานทำของผมเสียหายเปลี่ยนกล่องเพราะผมมีหลักฐานว่าต้นทางน่ะเอ่อพนักงานที่สุโขที่คิริมาเนี่ยเขาแพ็คกล่องแบบนี้นะครับผมเขาแพ็คกล่องเป็นสีนี้แล้วผมไม่แน่ใจว่าของมันไปเสียหายเขาไม่รู้ว่าเขาไปเปลี่ยนกล่องกันยังไงแล้วกล่องที่ส่งไปถึงผู้รับอ่ะมันคนละกล่องกันเองนะครับมันคนละกล่องกันนะครับผมอ่าเรามีหลักฐานตรงนี้แล้วความผิดเป็นของเราได้ยังไงเราก็เลยอยากรู้ละถ้าเกิดเป็นคำตอบแบบนี้ขออนุญาตขอแนวทางแก้ไขให้เราด้วยครับเราจะต้องติดตามไปที่ไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
หรือว่าต้องไปร้องศูนย์ดำรงธรรมหรือว่ายังไงฮะหรือว่าแจ้งความตรงเลย
อันนี้เดี๋ยว เอ่ออันนี้ก็คือตามตามแต่ที่ลูกค้าสะดวกแต่เบื้องต้นดิฉันจะประสานงานไปทางสาขาที่ทำการ
ครับ
repack สินค้าให้และสอบถามให้ถึงถึงกรณีนี้ว่าทำไมเกิดการเปลี่ยนกล่องแล้วไม่โทรเข้าไปแจ้งนะคะ
อ่ะอันนี้คือเราทราบแล้วคือเราเราได้รับการแจ้งตั้งแต่เราติดตามแล้วว่าตั้งแต่วันได้รับของแล้วว่าเขาไม่มีการแจ้งแต่ตอนเนี้ยในเมื่อของมันเสียหายไปแล้วคือเคลมไม่เคลมเราเราควรจะได้รับการเคลมโดยสิทธิ์โดยชอบธรรมเนาะเราในฐานะลูกค้าอ่าเพราะคุณไม่ได้ไม่ได้ความผิดจากเราอ่ะแต่คุณทำส่งของของเราเสียหายอ่ะแต่คุณไม่เคยเคลมไม่เคยต้องเราต้องเป็นคนตามเรื่องเองอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยแจ้งอะไรเลยเราก็หวังว่าอ้าวเขาบอกว่าติดต่อสาขาคีรีมาศก็โยนไปที่ผู้จัดการสุโขทัย อ่าผู้จัดการสุโขทัยก็ถามที่ไรก็คือพนักงานก็ตอบว่าไม่รับสายไม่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 ให้ไม่ใส่ใจลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยฮะ อันนี้มา call center ปุ๊บ
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้างั้นอันนี้เพราะว่าอย่างตามที่ดิฉันได้แจ้งลูกค้าไปคือทาง call center จะไม่ทราบข้อมูลหรือการพิจารณาในการเคลมซึ่งทาง call center แจ้งลูกค้าได้ตามสถานะหน้าบิลที่เห็นณตอนนี้เท่านั้นนะคะส่วนตรงนี้ข้อสงสัยที่ลูกค้าสงสัยตรงนี้ดิฉันจะส่งเรื่องไปทางฝ่ายเคลมให้เขาติดต่อเข้าไปหาเพื่อเจรจาคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ
โอเคงั้นผมขออนุญาตเป็นแบบนี้ให้คนที่ต้นเรื่องอะครับผมให้เขาแจ้งกลับมาที่เบอร์โทรเอ่อเบอร์โทรของผมหน่อยก็ได้นะครับผมว่าเอ๊ะไม่เคลมเพราะอะไรเราทำผิดกฎข้อไหนยังไงหรือเปล่านะครับผมเออถ้าเกิดเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมเราจะได้ไป
ได้ ได้
ขั้นตอนที่หนึ่งละอ่ะเราเราเจรจาละเราบันทึกเสียงละว่านี่ไม่ใช่ครั้งที่หนึ่งที่เราติดต่อนะเราหลายครั้งมากต่อไปก็คืออ่ะเราจะได้ร้องศูนย์ดำรงธรรมหรือแจ้งความว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงเพราะเออเรามีการพูดคุยกันแล้วนะอะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
อ่าขออนุญาตแจ้งนี้
ค่ะได้ค่ะ
งั้นประมาณการสักกี่วันฮะถึงจะมีการเจ้าหน้าที่จะติดต่อผมกลับมาประมาณการ
ได้ อันนี้ ค่ะตรงนี้เดี๋ยวดิฉันจะแจ้งเรื่องให้ตอนนี้เลยส่วนระยะเวลาในการติดต่อกลับก็คือจะยังรับปากไม่ได้ว่าเป็นภายในกี่วันแต่คือจะให้เขาติดต่อกลับโดยเร็วนะคะ
อย่างนี้ได้ไหม ผมขอติดต่อคนที่เขาเป็นคนตัดสินใจหรือว่า คนที่เขาแบบเอ้ยให้ให้ข้อมูลผมได้เพราะผมก็จะขออนุญาตทำตาม step เหมือนกันว่าอ่ะเราทราบข้อมูลแล้วผิดถูกนั่นคือถูกในมุมของคุณแต่ถ้าเกิดผมรู้สึกผิดผมก็จะได้ดำเนินการไปขั้นต่อไปว่าอาจจะไปดำเนินการในทางอื่นของผมเรียกร้องสิทธิความเป็นธรรมอย่างนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมถ้าเกิดมันรออาจจะช้าแต่ถ้าเกิดผมติดต่อเขาโดยตรงมันน่าจะไวเนาะเพราะเป็นกระบวนการภายในของคุณถ้าเกิดคุณแจ้ง
ถ้าตรงนี
ครั้บ
เดี๋ยวอันนี้ทาง call center ขออนุญาตส่งเรื่องแล้วให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าทางฝ่ายเคลมเขาพักในช่วงเที่ยงด้วยอะค่ะ เดี๋ยวยังไงให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องติดต่อเข้าไป
เอาเบอร์โทรมีเบอร์โทร ที่ติดต่อบุคคลในกในขอได้ไหมครับ
อ่าตรงนี้ไม่สามารถให้ได้ค่ะลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ๋อเป็นแบบนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะเบอร์ติดต่อกลับเบอร์นี้เลยไหมคะ
โอเคครับผมเบอร์โทรนี้ครับผมผมชื่อคุณทันนะ
ค่ะเป็นสายลูกค้าคุณคุณทำนะคะ
ใช่ครับผม
ได้ค่ะดิฉันรีบแจ้งเรื่องให้ด่วนค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ